วันนี้ก็พบกันช่วงค่ำโพล้เพล้นะคะ ใกล้มืดแล้ว กลางวันก็มัวแต่ทำโน่นทำนี่นะคะ วันนี้จะมาปลูกขมิ้นชันในกระถางให้ เอฟ ซี ทุกคนดูค่ะ ขมิ้นชันช่วงที่ปลูกได้ผลดีก็คือช่วงเดือนเมษากับเดือนพฤษภาคมนะคะ แล้วก็ไปเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนธันวาคม ช่วงเดือนฤดูหนาว อายุการเก็บเกี่ยวก็ แปดถึงเก้า เดือนค่ะ ขมิ้นชันชอบดินร่วนปนทรายนะคะ ถ้าไม่มีดินร่วนปนทรายก็ใช้ดินร่วนธรรมดาปลูกก็ได้ค่ะ ก็ไม่ควรใช้ดินเหนียวปลูกนะคะ เพราะว่าขมิ้นชันเป็นพืชมีหัว เป็นสมุนไพรมีหัวนะคะ ควรที่จะใช้ดินร่วนหรือดินร่วนปนทรายในการปลูกค่ะ ขมิ้นชันชอบอากาศร้อนชื้นนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่ปลูกเนี่ยควรที่จะปลูกช่วงอากาศ สามสิบ องศาขึ้นไป ถ้าปลูกในฤดูหนาวเนี่ยขมิ้นชันจะไม่งอกค่ะ ฤดูหนาวเป็นช่วงฤดูที่ต้องเก็บเกี่ยวขมิ้นชันนะคะ ไม่ควรไปปลูกฤดูหนาว เดี๋ยวจะใจเสียกันว่าโอ๊ยปลูกขมิ้นชันฤดูหนาวทำไมไม่เกิดไม่งอก แต่ว่าขมิ้นชันถ้าเราปลูกแล้วก็ไม่ตายนะคะ ถ้าฤดูหนาวเขายังไม่งอกเขาก็จะหมอบอยู่ในดินพออากาศร้อน สามสิบ องศาขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะงอกเหนือพื้นดินขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการปลูกขมิ้นชันในกระถางกันนะคะ เวลามาดูแม่มะลิซ้อนปลูกผักเนี่ยจะมีเฉพาะในกระถางเท่านั้นนะคะ จะไม่มีการปลูกลงดินค่ะ ปลูกลงดินน้อย เพราะว่าบ้านมีแต่พื้นปูนนะคะ จะปลูกขมิ้นชันในกระถางให้ดูค่ะ แล้วก็จะปลูกในขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรให้ดูนะคะ ขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร แล้วก็หัวของขมิ้นชันนี้จะเยอะมากนะคะ แม้ว่าจะปลูกในขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร ไปดูวิธีการปลูกกันค่ะ ก่อนที่จะปลูกแม่มะลิซ้อนก็จะไปเก็บเกี่ยวขมิ้นชันให้ดูนะคะ จะใช้เหง้าหรือแง่งของขมิ้นชันมาปลูกค่ะ ขมิ้นชันมีอายุการเก็บเกี่ยว แปดถึงเก้า เดือน แต่นี่แม่มะลิซ้อนทิ้งไว้จนครบหนึ่งปีเลยค่ะมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ เห็นไหมคะ ต้นจนต้นหมอบหมดแล้วนี่ เหง้าขมิ้นชัน เห็นไหมคะ อ้าว อันนี้ อันนี้ต้นเขียวๆนี่คือต้นฟ้าทลายโจรค่ะ เดี๋ยวเอาไปใส่กระถางอื่นไว้ แล้วก็มีต้นสังนะคะ ต้นกระสังเขากินได้นะคะ สีเขียวๆนั่นเหมือนกัน แต่แม่มะลิซ้อนไม่เคยกิน นี่เห็นไหมคะ ต้นของขมิ้นชันหมอบหมดแล้วค่ะ ต้นเป็นสีน้ำตาลใบก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ กระถางนี้จะตัดใบออกนะคะ ตัดใบสีน้ำตาลออกเนี่ยปล่อยทิ้งไว้ครบปีจนเขางอกขึ้นมาใหม่ นี่เห็นไหมคะ ขมิ้นชันถ้าเราปลูกใหม่ๆเนี่ยเขาจะแตกยอดออกมาเหมือนกระถางนี้แหละค่ะ ก็จะคว่ำกระถาง ห้า นิ้วกับกระถาง หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ สำหรับกระถาง แปด นิ้วนี้เก็บไว้ให้เขาเจริญเติบโตเอาไปเก็บเกี่ยวปีหน้าค่ะ เพราะว่ากระถาง แปด นิ้วได้งอกต้นใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ปล่อยเลยเพียงแต่เติมดินเท่านั้นค่ะ เนี่ยกระถางขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ แม่มะลิซ้อนได้ปลูกโดยการนำขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรมาตัดครึ่ง แล้วก็ลองทดลองปลูกขมิ้นชันลงไป ก็ลงหัวได้ดีมาก หัวแน่นหัวตึมเลยค่ะ ดินจากที่เป็นดินร่วนก็เหมือนดินจะแน่น เพราะว่าเราปลูกมาจนครบหนึ่งปีแล้วนะคะ เนี่ยดินแน่นมาก แล้วก็เป็นหัว หัวเยอะมากเลยค่ะ กระถางที่คว่ำออกก็ไม่ทิ้งนะคะ จะนำมาปลูกใหม่เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ไม่คือสภาพกระถางจะทนมาก เพราะว่าเป็นขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร นี่แง่งนะคะ นี่เง่า เดี๋ยวจะเก็บทั้งเง่าทั้งแง่ง ใส่กระถางขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรให้ เอฟ ซี ดูนี่เห็นไหมคะ ทั้งเง่าทั้งแง่งนะคะ นี่เขาเรียกว่าเง่าเนี่ย นี่เล็กๆนี่เขาเรียกว่าแง่ง เง่านี้จะเป็นรูปดีๆ คล้ายๆรูปไข่นะคะ แง่งก็จะเป็นแง่งนี่เห็นไหมคะ แง่งเล็กๆนะคะ ที่หักออกมาเพราะว่าแน่นมากเห็นไหมคะ เต็มกระถางขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรเลยค่ะ ดกมากนะคะ หัวเยอะมากนี่เห็นไหมคะ กระถาง ห้า นิ้วนี้หัวขมิ้นชันทะลุออกนอกกระถางเลยค่ะ แล้วดินก็แน่นมาก เดี๋ยวตบนะคะ ตบหนักๆ เพื่อให้ดินร่อนออกจากกระถาง นี่ออกมาแล้ว นี่เห็นไหมคะ ทั้งเง่าทั้งแง่ง ติดอยู่ตรงรูกระถางเลยค่ะ ช่วงที่เก็บเกี่ยวนี้นะคะ แง่งของขมิ้นชันหลุดออกจากเง่ากลิ่นคะคลุ้งเลยค่ะ กลิ่นขมิ้นชัน กลิ่นสมุนไพรหอมค่ะ เนี่ย กลิ่นคะคลุ้งเลย โอ้โห นี่ทั้งเง่าทั้งแง่งออกมาเลยนะคะ เนี่ยหัวเยอะมากเลยค่ะ แง่งใหญ่ๆเลย เนี่ยแง่ง เวลาปลูกนะคะ เราใช้แง่งปลูกก็ได้ หรือว่าจะใช้เง่าปลูกก็ได้ แต่แม่มะลิซ้อนจะใช้เง่าปลูกนะคะ แง่งจะเอาไว้ทำกับข้าวกิน แล้วก็เอาไว้ประทินผิวค่ะ เอาไว้เสริมสวยด้วย ไว้ทำสบู่ด้วยนะคะ สำหรับแง่งจะปลูกจากเง่าค่ะ ส่วนเหลืองๆที่เป็นสีขมิ้นนี้ก็คือแง่งของขมิ้นที่เปื่อยยุ่ยนะคะ เนี่ยรอเพราะว่าแม่มะลิซ้อนไม่ได้เก็บเกี่ยวช่วง แปดเก้า เดือนนะคะ มาเก็บเกี่ยวช่วงประมาณ สิบเอ็ดสิบสอง เดือน แง่งของขมิ้นก็เริ่มเปื่อยยุ่ยแล้วนะคะ กระถางนี้ เพราะว่าปลูกก่อนกระถางขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ พอเปื่อยยุ่ยปุ๊บเนี่ยแง่งและเง่าของขมิ้นชันกระถางนี้จะเหลือน้อยเห็นไหมคะ ไม่เต็มกระถางในขณะที่ของที่ปลูกใส่ขวดน้ำแง่งและเง่าจะเต็มกระถางเลยค่ะ ส่วนนี้นะคะ ก็แง่งของขมิ้นก็ย่อยสลายไปเยอะนะคะ เหลือแต่เง่าเนี่ยก็ได้เยอะนะคะ นำไปกินไปใช้ได้หลายเดือนค่ะ แล้วแม่มะลิซ้อนปลูกเยอะมากนะคะ รู้สึกจะเกือบสิบกระถางนะคะ กินใช้ไม่หมด ก็คงต้องปล่อยนะคะ ปล่อยให้ต้นของขมิ้นชันหมอบ แล้วให้เขาโตขึ้นมาใหม่ ถ้าดินยุบยุบก็เติมดินลงไปค่ะ ด้วยความที่ว่าปลูกผักหลายอย่างไม่มีเวลานะคะ ก็ปล่อยให้เขางอกขึ้นมาใหม่แล้วก็ไปเก็บเกี่ยวปีถัดไปสำหรับกระถางนี้นะคะ ก็เก็บเกี่ยวให้ เอฟ ซี ดูว่านี่ลักษณะการปลูกขมิ้นชันในกระถางเป็นแบบนี้ ปลูกได้ปลูกง่ายแล้วก็ได้ผลจริงๆค่ะ นี่จะเป็นเง่าของขมิ้นนะคะ แล้วที่ที่แม่มะลิซ้อนหักออกเนี่ยจะเป็นแง่งค่ะ เนี่ยเง่าใช้สำหรับปลูก แม่มะลิซ้อนจะใช้สำหรับปลูกนะ แล้วแง่งจะเอาไว้ ทำกับข้าว เอาไว้เสริมสวย ไว้ทำสบู่ค่ะ นี่เง่ามีอยู่สองเง่านะคะ แง่งก็ใช้ปลูกได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนี่ไงแง่งนี่ เห็นไหม เป็นปุ่มๆเนี่ยเขาเตรียมที่จะงอกหน่อขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าแม่มะลิซ้อนเก็บขึ้นมาก่อน กู้ขึ้นมาก่อนนะคะ เก็บเกี่ยวขึ้นมา เดี๋ยวก็จะเอาใส่คู่ถังเล็กไปล้าง แล้วก็จะนำเง่าทั้งสองเง่านี้ปลูกลงสองกระถางเลยค่ะ ปลูกลงกระถางห้านิ้วเหมือนเดิม แล้วก็ปลูกลงกระถางน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ตัดครึ่งค่ะ ก่อนปลูกก็ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งก็ได้รองก้นกระถาง ใช้กิ่งไม้เล็กๆรองก้นนะคะ เพื่อเป็นการระบายน้ำและป้องกันดินไหลออกค่ะ ดินที่ใช้ปลูกแม่มะลิซ้อนก็ปรุงดินเหมือนปลูกผักธรรมดาเลยค่ะ ดินร่วนหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน แล้วก็แกลบดำหนึ่งส่วนค่ะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใช้เหง้าของขมิ้นชันนะคะ วางลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องตัดรากนะคะ วางลงไปเลย ปลูกอย่างนี้ก็เกิดค่ะ ปลูกง่ายๆเนี่ย จะปลูกให้ดูเลยอะ ง่ายที่สุดแล้วค่ะ แล้วก็ใช้ดินกลบค่ะ ที่เห็นเหลืองๆนี้จะเป็นแกลบดิบนะคะเนี่ย หมักไว้จนเป็นใยเลยค่ะ อยู่ด้านบนไม่ได้เจอความชื้น อ้าว คราวนี้ก็ปลูกด้วยขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ตัดไว้นะคะ เป็นขวดที่คงทนถาวรมากนะคะ ไม่ย่อยสลายได้ง่ายเลยค่ะ เราก็นำไปรียูสรีไซเคิลแล้วก็มาทำกระถางปลูกผักก็ได้ เนี่ยก็ใช้เหง้าของขมิ้นชันแหย่ลงไปเลย แล้วก็ใช้ดินกลบปลูกแค่นี้ค่ะ ปลูกง่ายมาก และนี่ก็จะเป็นกระถางแปดนิ้วที่แม่มะลิซ้อนไม่ได้เก็บเกี่ยวนะคะ ต้นเก่างอกขึ้นมาแล้วค่ะ และส่วนนี้ก็จะเป็นเหง้าของขมิ้นชันค่ะ มีอยู่สองเหง้ายังไม่ได้งอกขึ้นมา ในเมื่อเหง้าของขมิ้นชันงอกขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ไม่เก็บเกี่ยวแล้ว จะไปเก็บเกี่ยวในปีหน้า ก็จะเติมดินแล้วก็รดน้ำไว้นะคะ เวลาเราปลูกขมิ้นชัน เวลาขมิ้นชันงอกก็จะงอกเหมือนที่อยู่ในกระถางแปดนิ้วละค่ะ ตามลูกศรแดงที่ชี้นะคะ เวลางอกใหม่ๆจะเป็นต้นลักษณะนี้ รดน้ำให้ขมิ้นชันวันละหนึ่งครั้ง ขมิ้นชันชอบน้ำแต่ไม่ชอบแฉะค่ะ กระถางต้องโปร่ง แล้วก็ระบายน้ำได้ดี มิฉะนั้นขมิ้นชันจะเง่าเน่ารากเน่าลำต้นเน่านะคะ เมื่อปลูกขมิ้นชันเสร็จแล้วก็จะไปวางไว้ข้างๆพุ่มไม้เล็กนะคะ จะวางไว้ข้างต้นพุด เพราะว่าขมิ้นชันนี้ชอบแดดประมาณหกชั่วโมงค่ะ ถ้าแดดจัดมากๆก็จะทำให้ใบขมิ้นชันไหม้ ถ้าแดดน้อยก็จะทำให้ใบของขมิ้นชันซีด แล้วก็ใบลำต้นก็จะล้มลุกนะคะ ดังนั้นก็ต้องให้โดนแสงแดดประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง แล้วก็อย่าให้โดนแสงแดดจัดมาก ถ้าแสงแดดจัดมากๆเนี่ย ขมิ้นชันก็จะใบไหม้ แม่มะลิซ้อนก็จะไปวางข้างๆกับพุ่มไม้นะคะ พุ่มไม้เล็ก แล้วก็ให้โดนแสงแดด แล้วก็แสงแดดก็จะไม่จัดมาก ก็ให้ขมิ้นชันโดนแสงแดด เพราะว่าขมิ้นชันก็ชอบแดดเช่นกันค่ะ สำหรับขมิ้นชันที่เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ก็จะล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ใส่กระจาดวางไว้ในอุณหภูมิห้องที่เป็นอุณหภูมิปกตินะคะ เราก็จะเก็บไว้ใช้ได้หลายเดือนเลยค่ะ และนี่ก็เป็นขมิ้นชันที่อยู่ในคุถังสีม่วงเมื่อกี้นะคะ พอผึ่งในร่มในอุณหภูมิห้องก็ออกเป็นลักษณะนี้ค่ะ ไม่ได้นำไปตากแดดนะคะ ผึ่งเฉยๆ เอาวางไว้ในร่มในอุณหภูมิห้องวางไว้ในครัวปกติเลยค่ะ
ลูกบ่นอะไร ขวัญ ขวัญ ขวัญลูก หนูบ่นอะไร ฮะ หนูบ่นอะไร ฮะ หนูบ่นอะไร อุ๊ยยายจับหน่อย ฮะ บ่นอะไร ขวัญ บ่นอะไร
และนี่ก็จะเป็นต้นขมิ้นชันที่โตเกือบเต็มที่แล้วแต่ยังไม่ได้ออกดอกนะคะ ถ้าออกดอกนี้ดอกขมิ้นชันจะสวยมากเลยค่ะ ขนาดใบก็ยังสวยนะคะเนี่ยยกออกมาจากพุ่มไม้มาให้ เอฟ ซี ดูเห็นไหมคะ ปลูกใส่กระถาง แปดนิ้ว ปลูกใส่กระถาง ห้านิ้ว แล้วก็ปลูกใส่ขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรค่ะ สำหรับการบำรุงดูแลขมิ้นชันนะคะ ก็บำรุงดูแลไปตามปกติพร้อมๆกับผักในกระถางทั่วๆไปเลยค่ะ ก็รดด้วยน้ำหมักปลาทะเลนะคะ อัตราส่วนการใช้ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้า ลิตร รดทุกๆ เจ็ด วัน แล้วก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อัตราส่วนการใช้ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้า ลิตร รดทุกๆ สาม วันค่ะ ไม่รดพร้อมกันนะคะ รดคนละครั้งกันไป พอรดน้ำหมักปลาครบ เจ็ด วันเสร็จแล้วค่อยมารด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ น้ำหมักปลาทะเลเนี่ยจะมีธาตุอาหารครบถ้วนอยู่แล้ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะช่วยให้ขมิ้นชันเนี่ยลำต้นแข็งแรงนะคะ แล้วก็โตเร็วเป็นสามเท่าแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ ถ้าดินในกระถางยุบเราก็เติมดิน ช่วงที่เติมดินในกระถางนี้แหละค่ะ เป็นโอกาสที่เราจะได้ใส่ปุ๋ยทางดินนะคะ เติมดินเราก็ผสมเลยค่ะ ดินร่วนหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกจากเศษอาหารหนึ่งส่วน คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เติมลงไปหน้ากระถางเลยนะคะ ขมิ้นชันก็จะได้ สารอาหารได้ปุ๋ยคอกได้ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารช่วงเติมดินนี่แหละค่ะ การปลูกในกระถางนี้จะได้ผลผลิตดีมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะที่แม่มะลิซ้อนเก็บเกี่ยวให้ดูน่ะ จะได้ผลผลิตได้แง่งของขมิ้นชันเยอะมาก ถ้าเป็นแบบนี้เราก็สามารถปลูกขายได้ค่ะ หาตลาดขายได้เลยค่ะ ตลาดสดข้างบ้าน ตลาดนัด หรือว่าขายทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ปลูกขมิ้นชันในกระถางสามารถขายได้เป็นรายได้เสริมของเราได้นะคะ ขอให้มีที่วางกระถางแค่นั้นแหละค่ะ ไม่ต้องมีพื้นที่ปลูกมากมายนะคะ ปลูกในกระถางคว่ำกระถางขายเลยค่ะ ขมิ้นชันช่วยควบคุมศัตรูพืชได้นะคะ ถ้าควบคุมพวกหนอนผีเสื้อ พวกเพลี้ยเนี่ย เราก็ใช้ขมิ้นชันครึ่งกิโลกรัมโขลกให้ละเอียด ผสมกับน้ำสองลิตรนะคะ หมักทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง คืน แล้วเราก็กรองเอาน้ำขมิ้นชัน สี่ร้อยซีซี ผสมกับน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ มาพ่นพืชผักผลไม้ของเรานะคะ ช่วยป้องกันหนอน ป้องกันเพลี้ยได้ และขมิ้นชันก็สามารถป้องกันเชื้อแบคทีเรีย ป้องกันเชื้อราได้ด้วยการนำขมิ้นชันครึ่งกิโลกรัมมาโขลกให้ละเอียด ผสมกับเหล้าขาวหมักไว้ แช่ค้างคืนไว้ สองสาม คืนนะคะ แล้วก็กรองเอาเฉพาะน้ำมาผสมกับน้ำฉีดพ่น ป้องกันเชื้อรา ป้องกันเชื้อแบคทีเรียให้กับพืชผักผลไม้ของเราค่ะ และผงของขมิ้นชันเรานำมาโรยโคนต้นพืชผักผลไม้ของเรา หรือมาคลุกกับเมล็ดพืชผักผลไม้เนี่ย ก็จะป้องกันด้วงป้องกันมอดได้ค่ะ ความรู้ทั้งหมดนี้ได้มาจากกรมวิชาการเกษตรนะคะ ซึ่งแม่มะลิซ้อนได้ไปค้นข้อมูลจาก Google มาค่ะ ขมิ้นชันเป็นสมุนไพรคู่บ้าน ใช้แต่งสีอาหารแล้วก็ใช้ปรุงอาหารใช้เป็นเครื่องเทศได้นะคะ เมนูอาหารที่ ใช้ขมิ้นชันปรุงนะคะ ก็จะเป็นไก่หมักขมิ้น ไก่ย่างขมิ้น ปลาต้มขมิ้น หมูสะเต๊ะ หมูสะเต๊ะที่สีเหลืองๆนะคะ ใช้ขมิ้นชันนะคะนั่นน่ะเป็นตัวทาให้หมูสะเต๊ะสีเหลืองน่ากิน ซี่โครงหมูทอดขมิ้น ไก่ต้มขมิ้น ยำขนมจีน ปลาทูขมิ้น แล้วก็ทำเครื่องแกงเหลือง เครื่องแกงปักใต้ต่างๆอีกมากมายนะคะ แล้วก็ใช้ตกแต่งสีอาหารให้สวยงามค่ะ ถ้าเราไปกินไก่ย่างเนี่ยเห็นไก่ย่างสีเหลืองๆที่แม่ค้าขายน่ะ ไม่ใช่สีผสมอาหารนะคะ แม่ค้าน่ะเขาไปแช่ขมิ้นดับกลิ่นคาวได้ด้วยค่ะ เนี่ยผงขมิ้นละลายน้ำนะคะ แช่เนื้อสัตว์ผสมเนื้อสัตว์เนี่ยทำให้เนื้อสัตว์สีสวยนะคะ น่ารับประทานค่ะ นอกจากนี้ขมิ้นยังมีสรรพคุณช่วยบำรุงผิวพรรณค่ะ ข้อแรกก็คือรักษารอยแผล รักษาบาดแผล ลดการอักเสบของแผล ช่วยรักษาสิว ลดการผลิตน้ำมันบนใบหน้า ทำให้เราเป็นสิวน้อยลง ลดรอยฝ้า ลดจุดด่างดำ ชะลอการเกิดริ้วรอย บนผิวหน้าและผิวหนัง ลดความหมองคล้ำใต้ตา ช่วยให้ผิวหน้าชุ่มชื่นขจัดเซลล์ผิวเก่า ช่วยลดการเติบโตของเส้นขน ใครมีเส้นขนดกๆนะคะ ทาขมิ้นชันลงไปเนี่ยจะโตช้านะคะ ลองดูสาวๆหรือหนุ่มๆมีขนรักแร้ดกๆอ่ะ อยากให้โตช้า อยากให้ขนเนี่ยไม่ไม่ยาวเร็วๆเนี่ย ทาผงขมิ้นชันรับรองได้ผลค่ะ นอกจากนี้ขมิ้นชันผงของขมิ้นชันยังช่วยลดแบคทีเรียบนใบหน้า ลดการบวมแดงของสิวนะคะ ขมิ้นชันยังเป็นส่วนผสมของครีมบำรุงผิว ส่วนผสมของโลชั่นบำรุงผิวด้วยค่ะ หลังจากปลูกขมิ้นแล้วนะคะ ก็มา ให้น้องน้ำหวานกินยาค่ะ ยาป้องกันเห็บ เม็ดละสามร้อยกว่าบาทนะคะ
อ่าอ่าเดี๋ยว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  อ่ะกินกินอ่ะอ่ะกลืนยังกลืนยังกลืนยัง เดี๋ยว กลืนยังลูก กลืนยัง ยาแพงนะหนูกลืนยัง เฮ้หนูกลืนยังยาแพงนะฮะ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ยายดูปากหนูก่อนหนูกลืนยายัง กลืนแล้วใช่ไหม ฮะ ฮะกลืนกลืนยาแล้วใช่ไหม ยาเม็ดละสามร้อยกว่าบาทเลยนะลูก อุ้ย โอ้ย นู่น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 สวัสดี เอฟ ซี ก่อน หนูจะแม่ เอ้ย ไหนกลืนกลืนยังกลืนยังยานะทองหยอดทองหยอด น้อง โอ้ ทำไม กลืนยังยานะ หนูกลืนยางหนูกลืนยายางกลืนแล้วเนาะเออกลืนแล้วเรียบร้อยเก่งจังเลยเอ้ยเก่งจังเลย จึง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 ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่ขี้ดื้อไม่ขี้ดื้อไม่ขี้ดื้อลูกไม่ขี้ดื้อ โอ้ย เดี๋ยวยาย เดี๋ยวยายตี นั่งลง
สำหรับทองหยอดไม่ได้กินยากันเห็บแล้วนะคะ เพราะว่าได้กินก่อนหน้านี้แล้วหลายเดือนแล้วล่ะค่ะ ไม่มีเห็บค่ะ ช่วงเช้าของวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แม่มะลิซ้อนก็ได้ไปที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นบ้านเกิด ไปทำบุญหาคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ไปทำบุญตักบาตรตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ออกบ้านตั้งแต่หกโมงเช้าไปถึงก็ทันพิธีทำบุญตักบาตรพอดีนะคะ แล้วก็ได้ทำบุญหย่อนตู้บริจาคค่าน้ำค่าไฟให้กับทางวัดด้วยค่ะ เป็นการทำบุญวันปีใหม่ไทยนะคะ เวลามีเทศกาลวันพระใหญ่วันมาฆบูชาวันเข้าพรรษาออกพรรษาเนี่ย แม่มะลิซ้อนก็จะกลับบ้านเกิดนะคะ ระยะห่างจากที่บ้านอยู่อาศัยในอำเภอเมืองเนี่ยก็ประมาณ สามสิบ กว่าโลค่ะ ก่อนจากกันก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ มีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้นบำรุงพืชผักผลไม้ทุกชนิดให้โตเร็ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เร่งโตลำต้นแข็งแรง จุลินทรีย์หน่อกล้วยป้องกันเชื้อราฟื้นฟูสภาพดิน น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช และมีต้นมะตูมแขก ต้นผักหวานบ้าน แล้วก็ต้นพันธุ์ผักเป็ดญี่ปุ่น หน่อกุ้ยช่ายโบราณนะคะ ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ ถ้าเรารักษาดูแลดีๆนะคะ แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆอีกมากมายมากกว่า สามสิบ ชนิดนะคะ สนใจก็ทักมาค่ะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะให้รายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ และก็จะมีวัสดุอุปกรณ์การเกษตรตามลิงก์ที่ให้มานะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ